คนงามที่จะบอกของเจ้า และงามก็ไม่บอกว่าของไทยเดินตามเจ้าให้สนามคืนให้
โชว์สเต็ป
ดวงใจพี่นั้นดวงดี ร่างองค์เจ้าก็เหมือนนางองค์นี้ สองตาเหมือนนางผ้าในท้องเรือแก้มแดงเหมือนนางดอกแม่ดอกเรือ บ้านเรือนของเจ้าจะอยู่ที่ใด โอ้โหนวลน้อง โอ้น้องตัวเจ้า
เป็นไง
ถ้าเป็นแฟนน้องเจ้า จะส่งน้องถึงเรือก็จะโดนไล่
เอา นี่ดีกว่า
หัวเจ้าหัวใจน้อง
เด็กวัดดีกว่ามา อ่ะ
คุยกันก็คงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พูดมาเพราะว่าสนาของพี่ คนดีเราคงจะมีเสน่หา คนเดียวคงจะกลัวน้อง
ต่อเนื่องกันเลยครับจากพวกสุพรรณ
ที่จอดเหมือนคนจอดจากรักมา กับเราก็ช่วยยาวคงค่า ตามใจที่มีขอมา อยู่ด้วย โอ้ ตัวน้อง โอ้น้องตัวเจ้า ถ้าเป็นแฟนลงเจ้าได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรื่องก็จะโดนไล่ ว่าตัวกับหัวใจ คงไม่มี คุยกันก็คงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พูดมาวาสนาของพี่
เต้นไม่ไหว
คนดีเราคงจะมีเสน่หา คนเคียงเราคงจะกลัวเอาก็ ที่จอดเหมือนคนจอดจากรักมา
เดี๋ยวเมื่อวานเว้ย
กับเราก็ช่วยยาวคุ้มค่า ตามใจที่มีขอมา อยู่ด้วย เพลงจบเสียงปรบมือรับไว้คลองเตยสักครั้งหนึ่งครับผม เขาบอกใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน
ใคร
ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย
ครับ
เป็นท่านชายขอให้พ้นโศกโชคอำนวย
นี่
เป็นท่านผู้หญิงขอให้ได้แฟนรวยแถม
อะไรวะ
รักกันยืนยาว
อ๋อ สำหรับสุภาพบุรุษ
ครับ
ใครตบมือให้พวกเราทีมงานตลกน้อยคลองเตย
อ่าฮะ
ก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต
ครับ
วันนะผ่องโสภิตสำเร็จผล
อ่า
สุขล้ำสำราญประดานดอน
อ่า
ภาระลดก้าวหน้าสถาพร
นี่
สำหรับท่านสุภาพบุรุษ ใครที่บอกมือให้เรา
เป็นไง
ขอให้ใหญ่ขึ้นและยาวขึ้น
ฮะ
มึงก็ทะลึ่งนะพี่นี่เล่นแถวบ้านมึงเนี่ยสุพรรณนั่นน่ะ
ไม่หยาบคุณฟังให้จบก่อน
ไม่อยากแน่นะ
ไม่อยาก
ไม่หยาบ
ไม่อยากกันไป
ขอให้ใหญ่ขึ้นและยาวขึ้น ยามหลับตื่นจะได้ตื่นตระหนกอกผวา ขอให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทีละนิดยามนิทา ใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
อ๋ออันนี้สำหรับท่านสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
แล้วสำหรับท่านสุภาพสตรีมีไหม
สุภาพสตรีก็
มีด้วยเหรอ
มี
ยังไง
ขอให้สุภาพสตรีที่นี่มานั่งอยู่ที่นี่นะครับยังไม่รู้ขอให้โหนกขึ้นและโหนกขึ้น อะไรน้อย
ตลกคณะผมแล้วพูดตรงไม่เอาหยาบเลย
แล้วกูจะเล่นยาได้ไงในวัดดีวาไม่ยาก
ตลกคณะผมไม่เอาหยาบไม่เอาอีก
ไม่อยากก็ให้จบก่อน
มา
ขอให้โหนกขึ้นและนูนขึ้น ยามหลับตื่นจะได้ตื่นตระหนกอกผวาขอให้โหนกขึ้นนูนขึ้นทีละนิดยามนิทาโหนกนูนที่ว่าคือ
อะไร
หน้าผากต่างหาก
ไอเราก็เข้าใจผิด
เข้าใจผิดว่า
ไก่ด้านไหน
มึงเนี่ยอยากกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
อะไรนะ
ขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติ ที่มาที่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับแล้วมาชื่อว่าอาร์ตครับ
เดี๋ยว นี่คุณพูดอะไรที่นี่จังหวัดสุพรรณคุณพูดภาษาอะไรของคุณเนี่ย
มึงไม่รู้ว่าคนบ้านกูมาอยู่ที่ทุกบ้านก็มี
คุณคนที่ไหนเนี่ย
คนตาย
คนไหนนะ
คนตาย
ตายมากี่วันแล้ว
3 วัน
นะ
มาไม่ว่าคนปากตายเปล
อ๋อคนปากใต้ เจอคนปากใต้ดีเลยไอ้คนปากใต้เคยปากแตกไหม
หมายถึงคนภาคใต้
เอาเหรอเอาคนอย่างคนภาคใต้เนี่ยถามตรงๆเลยอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
ซิว
มันไม่ใช่แบบนั้น
แบบลือ
หมายความว่าที่ไอ้ทางภาคใต้กำลังดังๆเนี่ย
อ๋อระเบิด
โอ้ย
ทุกวันนี้ปกติแล้ว
อะไรนะ
ทุกวันนี้ปกติ
ปกติบ้าอะไรเห็นวางกันตึ้มตามตึ้มตามร้องปกติ
เอาคนนั้นเลยกันดังบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามก็ถือว่าปกติ
อ๋อแล้วถ้าไม่ปกติอ่ะ
ไม่ดังเลย
อ๋อที่บึ้มบ้ามนี่คือปกตินะ
อันนี้คนใต้
คนตายอ่ะ
ดีเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปสุราษฎร์
ไปสุราษฎร์
อาทิตย์หน้าเราไปสุราษฎร์
นั่นแก่ๆอะไรครับบ้านกู
เอ้า
เอ้ยกูอยู่หมู่
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่หมู่
อยู่หมู่หก อยู่ตรงไหนหมู่
หมู่ แต่มึงกวนโอ้
อำเภออะไร
อำเภอชะอวด
จังหวัด
ป่าไม้ อยู่หมู่
อารู้อยู่หมู่หก
แต่มึงกวนโอ้
ตำบลอะไรนะ
กวนโอ้
ตำบลควนทองหงส์
อำเภอชะอวด
อำเภอชะอวด
นครศรีธรรมราช
อยู่จังหวัดอะไร
พี่น้องจำไอ้เพลงนี้มันปวดตีนผม พี่น้องจำแกยาพุ่มเตปาตลกมันข้อเชื่อของมือดีครับ
แสดงคนที่นี่ภาคใต้เยอะ เฮ้ยเจอคนใต้ดีใจ
ฟังมึงฟังดีๆเลย
ก็รู้
อยู่
อยู่ที่ไหนนะ อยู่หมู่ 6
ตำบลหง
ตำบลควนหนองหง
อำเภอชะอวด
อำเภอชะอวด
นครศรีธรรมราช
อยู่จังหวัดอะไร
ขอนแก่น
มึงไปแทงออกขอนแก่นได้ไง
ไอ้นี่คนใต้จริงด้วย
เอาจริงๆอ่ะ
อย่างคนใต้กับคนภาคกลางพูดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันอย่างข้าวต้มมัด
เหนียวห่อกล้วย
โอ้ทางภาคใต้เรียกเหนียวหอกกล้วย
เหนียวห่อกล้วย
แล้วอย่างไส้ถั่ว
เหนียวห่อกล้วย
ไส้กล้วย
เหนียวห่อกล้วย
ไม่มีไส้
ตองห่อเหนียว
แล้วถ้าเกิดไม่มีไส้ไม่มีอะไรเลย
เหนียวห่อตอง
แล้วมันออกไปห่อกันได้ยังไงวะที่
ยังไม่ออกตัวตกกันนั้นนะ
อย่างกะปิ
เคย
กะปิเนี่ยเคย
เคย
อย่างกะปิ กะปิกะปิ
เคย
เคยกินข้าวคลุกกะปิ
เคยกินข้าว เคย
เคยกินข้าวคลุกกะปิแถวบางกะปิ
เคยกินข้าว เคย
แต้วบาง
เคย
เรียกมาหลายเคยเคยกินข้าวคลุกกะปิแถวบางกะปิเคยหรือไม่เคย
เคย
กูสร้างแต่ว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
ฝาก
ใครให้เอา
หมายความว่าเนี่ยฝากลูกชายสักคนนึง
แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาเอาคืน
เขาไม่ใช่ฝากนะฝากคือฝากลูกชายไว้ฝากผลงานไว้แต่ตอนนี้ลูกชายผมมีผลงานแล้ว
นี่เอาโปรโมทนิดนึงโปรโมทนิดนึง
คนอะไร
โปรโมทนิดนึง
คนอะไร
ถ่ายละครคู่กัน
ลูกมึงเองหรือเปล่าเนี่ย
ลูกกูเองเนี่ยพี่
มึงตั้งใจทำมาเปล่า
ทำเองกับมือเลย
หน้าไม่เหมือน
เอาไอ้เหี้ยแล้วลูกไข่วะเนี่ย
ฝากโปรโมทนิดนึงฝากโปรโมทนิดนึงครับ
เดี๋ยวกูตั้งก่อน นุยมีแม่ไหม
ไม่คุยภาค
นุยมีแม่ไหม แม่มีผัวกี่คน
ไอ้เด็กเหี้ย มึงไม่ถามอย่างนั้นมันมีก็มีกูคนเดียวเนี่ย
ไอ้นี่ก็ขยันเล่นกันเหลือเกิน
แน่ใจ
ขยันเล่นกันเหลือเกินให้เวลาแค่10 นาทีเองว่า
ฝากลูกชายด้วย
ครับผม
ตอนนี้ถ่ายละครเพิ่งจบกัน
เพิ่งจบไป
กำลังใกล้ไอ้ ประมาณ2 เดือนอีก2 เดือน
อีก2 เดือน on
on air ทางช่องอะไรนะ34
อ่า
เอ๊ะเท่าไหร่นะ
75 75
75
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะช่องมึง
ช่อง 75
โอ้ย
MVTV
โอ้
ช่อง 75 อาถรรพ์ชฎา
อ๋ออันนี้กูต้องลงทุนติดจานมาดูด้วย
ฝากลูกชายด้วยเอานี่เวลามีน้อย
อยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวลูกมึงเล่นเรื่องอะไรนะ
อาถรรพ์ชรา
อาถรรพ์ชฎาฝากพี่ชายผมนิดนึง
เรื่องอะไร
นี่ครับทางช่องวันเพิ่งผ่านไปกับเรื่องเจ้าพ่อเล่นทั้งเรื่องครับ
เล่นเป็นตัวอะไร
ไข่สันติสุขครับผม จะออกมาพรมแพรมพรมแพรมพอให้ได้เห็นกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
เวลามีน้อยเวทีแห่งเสียงเพลง
ครับผม
อยากจะ ใครร้องเพลงนี้เพลงเก่าๆได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงไหนเพลงไหนน้อง เพลงไหนน้องเพลงไหน
มึงใจเย็นๆมันยกล่อง
อะไรนะ
มันยกล่อง
ร้องได้ดิ
ร้องได้ปะ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
จริงป่ะ
จริง
ถ้าใครร้องได้มีรางวัล
มีรางวัล
มีรางวัล
ได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ทุกคน
ทุกคน
มันยกล่องสักหนึ่งผลงานเพลง
เอา
อะไรนะเดี๋ยวว่าอะไรนะ
Get out
เกตเอาไปว่าออกไป
ไอ้เหี้ย
กูต้องไปนั่งแปลให้มึงอีก
นี่มาอยู่วันแรกมาได้ออก
เอ้า มันยกล่องมา
เราสาวหน้ามน
มึงปรึกษาเหี้ยอะไร มึงจะปรึกษาทำไม
ผมไม่ได้คุย
กูได้ยิน
คุยเลย แจ็คแหม่ม
แน่ใจ อ้าวขออีกรอบ
กูบอกแล้วอย่าให้รอนานนัดกู2 ทุ่ม สาวๆหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ไปละ
คือพอไมค์มาถึงพี่อ่ะ พี่ร้องเลยไม่ต้องถามว่าใครล่ะ ไม่ต้องถาม เข้าใจ
เขาแหละ
มันยกล่องฟักทองแดนไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจพอหลายใจปุ๊บพี่ร้องเลย ไม่ต้องถามว่าใคร แน่ใจนะได้ โอเคไปก็ไป
สาวๆหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ไปละไปละ
ตีหัวแตก
กูก็ยิ่งรีบๆอยู่เช้าทำงาน โอ้
เคยฟังไหมเพลงนี้
เฮ้ย
เพลงนี้ใครร้อง
ชายมาถึง
ก็รู้จักนี่
รู้ กูคน
แล้วชายเมืองสิงห์เนี่ยเพลงเขาดังจะตาย
กูรู้ว่า
ร้องได้ไหม
ก็ร้องได้
เดี๋ยวถ้าร้องไม่ได้อีกรอบก็โดน ค่าตัวเรียกเอาด้วย งานฟรี ขออีกรอบจ้ะ
ฟักทองแดงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ได้ละไปละ
ก็มึงไง โอ้ยเฮีย
มันยังไงเนี่ย
ร้องได้ไหมเนี่ย
แล้วมึงก็ร้องได้อ่ะ
กูว่าร้องได้
กูก็ร้องได้แต่มึงก็ร้องได้อ่ะ
กูร้องได้ไงพี่
ลองมาเลย
ใครร้อง
มึง
ให้กูร้อง
มึงลองเลยกูยืนนู่นเลย
ขออีกรอบครับ
ฟักทองแดงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
มันน้อยใจน้อย ใจ ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะฮะ
ไอ้น้อย
เป็นไง
ไอ้น้อย
ทำไม
ทำไมมึงไม่บอกว่ามีน้อยใจน้อยใจกูจะได้น้อยใจ
ต้องบอกอ่ะ
ต้องบอกที่ว่ามีน้อยใจด้วย
ขออีกรอบนะ
เชี่ยกูยืนที่นี่เดินดีกว่า
ฟักทองแดงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
น้อยใจน้อย
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ ไปละ
เฮีย
กว่าจะใครที่ทำครับผม
โอเคเวลามีน้อยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับผม
แม่พึ่ง
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยวันนี้นะครับผมก็
ขอบคุณ
ถือว่าร่วมสนุกกันกับพวกเรานะครับ
ขอบคุณคนดูทุกคนที่นั่งดูนะฮะไว้โอกาสหน้า
ก็ เดี๋ยวอยากบอกสักนิดนึงเป็นปีที่5แล้วครับที่ได้มาที่นี่
ว่า
ไว้ปีหน้า
แล้วก็ เป็นปีที่5แล้วที่ได้เล่นคิวสุดท้ายทุกวันที่ไป
ครับ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ว่าคำหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพกล่าวประทานอภัยพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ